สวัสดีครับผมจากุลูเซียนครับพี่น้องครับ นะผมสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องผมสิพามาเบิ่ง มันสำปะหลังตอนนี้ เฮาก็รู้กันอยู่ว่า มันเป็นโรคใบหยิกกำลังเริ่มแพร่หลากหลายไปหลายพื้นที่เนาะ แล้วมันสำปะหลังที่สิปลูก นะครับ กับโรคใบหยิกเนี่ย เพราะว่ามันมันตอนนี้มันก็ยังรักษาบ่ได้เนาะ คือมันก็เป็นสายพันธุ์ที่หาได้ง่ายเติบนะผมก็ผมสิมาแนะนำประมาณ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง มันมีอยู่สองสายพันธุ์ที่ผมเห็นแล้วก็สังเกต นะครับ เป็นมันสายพันธุ์เกษตรศาสตร์พี่น้องนะครับผมตอนนี้ผมเห็นอยู่แค่ แค่สองสายพันธุ์ในพื้นที่ของผมเนาะแล้วก็เป็นผมปลูกเองล่ะพี่น้อง นะครับมันมีแค่สองสายพันธุ์ก็คือ เกษตรศาสตร์ห้าสิบกับเกษตรศาสตร์แปดสิบผมแนะนำพี่น้องปลูกเลย นะครับผมถ้าถ้าเขาแบบว่าเคย กำลังสี่ที่ลงลงลงปลูกมันเนี่ยเราบัดนี้เขามีพันธุ์นะ นะครับผม ที่สามารถ ไปหามาได้นะพี่น้องก็สิแนะนำเป็นเกษตรศาสตร์ห้าสิบกับแปดสิบ นะครับผมเพราะสองสายพันธุ์นี้ นะครับเป็นเป็นโรคใบหยิก แต่ว่าใบลักษณะของใบเขามากางได้คือกัน มากางได้ปกติแล้วก็มันก็คือมันก็คือที่สามารถที่ ที่สิกรองสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับผมมันสิกาง ปกติเนาะถ้าเป็นแปดเก้าเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งแปดเก้าอยู่ตรงตรงข้ามกันนะถ้าเป็นแปดเก้าใบที่เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องเบิ่ง นะครับใบที่เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นบ่หยิกๆน้อยๆนะครับผมที่หยองๆงอๆนะครับผมลักษณะเขาที่บ่บ่สวยงาม แต่แต่พี่น้องมาเบิ่ง นะครับผมมาเบิ่งตัวนี้ เกษตรศาสตร์แปดสิบตัวนี้เป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบครับถ้าเป็นห้าสิบนะสิอยู่อีกแปลงหนึ่งของผม นะครับอันนั้นก็ได้ลงคลิปไปหลายหลายเที่ยแล้วเป็นโรคใบหยิกแต่ว่ากางได้ปกติสวยงามพร้อม แต่ว่าตัวนี้ นะครับ ถือว่าแบบสุดยอดเลย พี่น้อง เกษตรศาสตร์แปดสิบ นะครับผมเกษตรศาสตร์แปดสิบเป็นแบบใดพี่น้องมาเบิ่งนำกัน นี่ใบหยิกเห็นบ่พี่น้องใบข้างล่างเนี่ยตอนเขาเป็นใบหยิกเห็นบ่เขาเป็นหยิกใบข้างล่างพี่น้องพอใหญ่ขึ้นมาแล้ว ยอดเดียวกันเนี่ยพี่น้องเบิ่งยอดเดียวกันเนี่ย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  เบิ่ง ขายพี่น้อง ขายออก เดือเป็นมันยำมันแยงใบหยิกอยู่น้ำใบเนี่ยแค่น้อยๆเบิ่งเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ขึ้นมาใบใหม่แห่งขายเลยก็ขายคือกันเบิ่ง เห็นบ่ เนี่ย ขายออกเลย ใบหยิกมานิดนิดเดียวเนี่ย สมมติว่าจังซี่ห้าหกใบเนี่ย ใบหยิกมาแค่ตรงเนี่ย จากกี้เนี่ยเป็นนะพี่น้องเบิ่ง เป็นนะเป็นหยิกเนี่ยเห็นบ่ ขาย บ่แม่นว่าให้เบิ่งแค่ต้นเดียวเบิ่งขาย เนี่ยเป็นหยิกๆมาตั้งแต่ต่ำ ขึ้นมาเป็นขายออกเห็นบ่เห็นบ่เนี่ยพี่น้อง ขายออกเนาะ เนี่ยพี่น้องนี่คือ ซีเอเกษตรศาสตร์แปดเอศูนย์ เกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับ คายออกพี่น้องเนี่ยเห็นบ่คายออกคลิปนี้ผมมาแนะนำเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเป็นเป็นตั้งแต่น้อยๆต้นเนี่ยงาเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยคายเราเนี่ยเห็นบ่คายออกแล้ว คายออกแล้วเนี่ยพี่น้องคายใบหยิกออกแล้ว คายออกนะครับบ่ได้เสาแต่ว่าเขาคายออก เราคือคายออกมันดีอย่างไรก็คือเขาสิมากลางได้ปกตินะครับผมเบิ่ง เห็นบ่ เนี่ยเป็นใบหยิกตอนน้อยๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ย คายออกแล้วเริ่มคายออกเห็นบ่ เริ่มคายออกพี่น้องเห็นมั้ยเนี่ยยอดเขาเริ่มคายออก นะครับ เบิ่ง เป็นใบหยิกตั้งแต่ตรงดำๆมาเนี่ยมานี่ ขึ้นมานี่มาคายออกแล้ว พี่น้องว่าดีบ่ เราเนี่ยเป็นเมื่อเลยคายออกไปเลยพี่น้องมึง เห็นบ่เนี่ยคายออก ยอดไม้ขึ้นมาเนี่ยมาคายใบ คายหยิกออกแล้ว กูดกูดเด้เนี่ย ตั้งใบต่ำๆตอนที่เขาเป็นแรกๆมาขึ้นมาขึ้นมาเราก็คายออกเนี่ยมาคายออกแล้ว นี่คือสายพันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบ นะครับเกษตรศาสตร์แปดสิบ พี่น้อง คายออกเบิดเลย พอไงเราคายออกเนี่ยตอนน้อยๆเห็นว่ากูดมาเนี่ย กูดมากูดมา มาขึ้นมาหอดยอดเบิ่ง เริ่มคายออกแล้ว เห็นบ่เนี่ยครับเริ่มคายออกแล้วพี่น้อง นี่คือมันก็บ่ได้บ่ได้ใส่ยาใส่อิหยังนี่เนี่ยคายออกเองนะผมก็คายออกเองง่ายขึ้นมาก็เลยมาแนะนำว่า แนะนำแบบว่า สายพันธุ์ที่สิปลูกกับโรคใบหยิกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งชัดเจนบ่เนี่ย เป็นตั้งแต่น้อยๆเห็นบ่เนี่ยเป็นมาตั้งแต่ใบล่างๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาหอดยอดเบิ่งคายออกกันสิเบิดแล้ว คายออกเลยนะพี่น้องเนี่ยคายออก เบิ่ง คายออกกันไปเลย เออเนาะพี่น้องเห็นบ่สายพันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบ ครับผมกลับมาแนะนำให้พี่น้องไปปลูกเบิ่ง ต้นนี้แห้งชัดเจนเด้อเบิ่ง กูดกูดเบิ่งได้เนี่ยเนี่ยใบตรงเนี่ยใบล่างนี่กูดกูดกูด กูดยองขึ้นมาคายออกแล้วข้างนอกข้างเทิงมึง คายออกแล้วพี่น้อง โอ้เขาท่าบ่พี่น้องเขาท่าบ่ครับ เนาะสายพันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบ เกษตรศาสตร์ห้าสิบกลางออกอยู่แต่ว่าบ่คายออกหลายท่อตัวนี้ นะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องเบิ่งลักษณะ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า ที่ผสมเข้ามาเนี่ย ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า ที่ผสมมาเบิ่ง บ่ได้ขายเด้เป็นทุกใบเลยเด้เนี่ย เป็นเป็นเป็นอยู่ทุกใบ เห็นบ่แล้วก็กูดพร้อม แต่ตัวนี้เบิ่ง เนี่ยเป็นใบเดียวสองใบ เนาะห่างอันก็เป็นแค่น้อยเดียวเบิ่ง ใบไม้ที่ขึ้นมาแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเบิ่งกูดมาตั้งแต่ข้างล่าง อ๋อโอเคเนาะพี่น้องเนาะสายพันธุ์ที่แนะนำปลูกเลยกับพื้นที่ที่โรคกำลังระบาดหลาย แนะนำเป็นตัวนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเกษตรศาสตร์ห้าสิบกับเกษตรศาสตร์แปดสิบ ถือว่าทนกับโรคตอนนี้ นะครับผมทนกับโรคตอนนี้สำหรับที่ผมเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเอาถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ คลิปนี้จากกุลุยสานก็สวัสดีครับผม